ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะใช้ริบบิ้นจำนวน4คู่นะคะ แต่ละคู่ก็จะมีความยาวคู่ละ110เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ แล้วก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ1นิ้วค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐาน4ค่ะ โดยเราก็จะหยิบเส้นที่1ขึ้นมาค่ะ ตามด้วยเส้นที่2ค่ะ มาประกบกับเส้นที่1นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3ค่ะ มาประกบกับเส้นที่2ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นที่4ค่ะ เอาในส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็คล้องเส้นที่3นะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐาน4ค่ะ เมื่อเราได้ฐาน4แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำฐาน8ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมด4เส้นนะคะ และเส้นที่4ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน8แล้วนะคะ เราก็กดให้เกิดความแน่นค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ ค่ะ เมื่อเราเริ่มทำฐานลูกส้มนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหยิบคู่ที่2ค่ะ หรือเส้นที่2ค่ะ ไปทางขวามือมาประกบกับคู่ที่1ค่ะ แล้วก็คู่ที่3ค่ะ มาประกบกับคู่ที่2ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคู่ที่4มาประกบกับคู่ที่3นะคะ ค่ะ จากนั้นเมื่อประกบกันทั้งหมด4คู่แล้วนะคะ เราก็จะหยิบคู่แรกค่ะ ที่อยู่ด้านบนวางลงไปด้านล่าง คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ และคู่ที่2ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และก็คู่ที่3ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และก็คู่ที่4ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง และก็คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะหยิบคู่ที่อยู่ด้านบนค่ะ คู่แรกวางลงไปด้านล่างนะคะ และคู่ที่2ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ จากนั้นคู่ที่3นะคะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะและไปโผล่ในห่วงที่2นะคะ และคู่ที่4ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่3ค่ะจากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันเราก็จะได้ฐานลูกส้มนะคะ ค่ะเมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะเราก็จะได้ฐานลูกส้มนะคะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านค่ะเพื่อทำการวางทับนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะกลับด้านนะคะเมื่อเรากลับด้านมาแล้วค่ะเราก็จะทำการวางทับนะคะเราก็จะเลือกเส้นที่อยู่ด้านในค่ะวางทับไปทางด้านหน้าและเราก็จะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณ3คู่ค่ะหรือ3เส้นนะคะ และเส้นที่2ค่ะเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำซ้ำไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ3เส้นนะคะ โอเคค่ะเมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ3เส้นนะคะเราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้นะคะ และเส้นที่2ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะและไปโผล่ในห่วงที่2ค่ะ และก็เส้นที่3ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะและไปโผล่ในห่วงที่3ค่ะจากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะและเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดกลีบค่ะ โอเคค่ะเมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะเราก็จะทำการสอดกลีบค่ะเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งสอดไปทางด้านหน้าและก็จะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นนะคะประมาณนี้และเส้นถัดไปค่ะเราก็จะไล่สอดไปทางขวามือนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ เมื่อเรากลับด้านหน้าขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านในเลยค่ะ ลักษณะกลีบตามตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะจากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะหรือม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะแล้วใช้ปลายสอดใต้เส้นนั้นนะคะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเส้นที่2นะคะเราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะทำซ้ำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบด้านบนจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดกลีบค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะสอดกลีบ เราก็จะเลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งค่ะขึ้นมา แล้วก็สอดไปทางด้านหน้า แล้วเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะ และเราก็จะไล่สอดเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ทางด้านขวามือจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นค่ะ ค่ะ เมื่อไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ และเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านบนนะคะ อีกรอบค่ะ เทคนิคในการทำกลีบตามตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็ม้วนออกมาด้านนอก แล้วก็ข้ามไป1กลีบ แล้วก็ใช้ริบบิ้น อ้อมกลีบที่2นะคะ ใช้ปลายสอดข้างในกลีบ ที่2ค่ะ ประมาณนี้ เส้นที่2ไล่ไปทางขวามือนะคะ ม้วนริบบิ้นออกมาด้านนอก แล้วก็ข้ามไป1กลีบค่ะ แล้วใช้ริบบิ้น อ้อมกลีบที่2นะคะใช้ปลายสอดด้านในตรงกลางกลีบที่2ประมาณนี้ค่ะและเส้นถัดไปนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำกลีบด้านบนรอบที่2จนครบทั้งหมด8กลีบแล้วนะคะจากนั้นเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะ สอดเก็บค่ะ และเราก็จะเริ่มทำกลีบใบรอบข้างนะคะเทคนิคในการสอดเก็บก็จะเหมือนเดิมค่ะเราก็จะสอดไปทางด้านหน้าและเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นนะคะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเส้นที่2เราก็จะไล่สอดทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกลับด้านบนขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบข้างรอบที่ 3 นะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็ม้วนไปข้างในนะคะ หรือพับเข้าไปด้านในค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อ้อมมาด้านนอกนะคะ แล้วก็ใช้ปลายผลักออกมาด้านนอกประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดใต้เส้นถัดไปนะคะ โอเคค่ะ ถ้ามันสอดยากนะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นนำร่องสอดก่อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นได้แล้วนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างเข้าหากันนะคะ ประมาณนี้ตามตัวอย่างเลยค่ะ เส้นที่2นะคะ เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ม้วนริบบิ้นออกมาด้านนอก1รอบ แล้วก็ใช้ปลายผลักออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็สอดใต้เส้นถัดไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดจนครบนะคะ8เส้นแล้วนะคะเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะและขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะสอดเก็บแล้วก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ ค่ะเทคนิคในการสอดเก็บนะคะเราก็จะจับริบบิ้นเส้นใดค่ะม้วนโค้งไปทางด้านหน้าให้พอดีกับใต้เส้นนั้นนะคะแล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะแล้วเราก็สอดเก็บนะคะ โอเคค่ะจากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดนะคะ8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะเราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งติดเกสรด้านบนตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ฝากขั้นตอนการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ